ถ้าไม่รักษาเบาหวานจะเกิดโรคอะไรบ้าง
สนับสนุนโดย สมุนไพรชีวา ลดเบาหวาน คุมน้ำตาล ผลิตจากผักเชียงดา ออร์แกนิก 100% ลดน้ำตาลได้จริง ปลอดภัย มีงานวิจัยรับรอง มีอย.และร่วมออกบูธเพื่อสุขภาพกับโรงพยาบาลชั้นนำทั่วประเทศ
อย่างที่เรารู้กันดีนะครับว่าโรคเบาหวานเป็นโรคเรื้อรังที่ต้องใช้เวลาในการรักษานาน ต้องมีวินัยในการรักษา และต้องรักษาให้ถูกวิธี เพื่อควบคุมค่าน้ำตาลให้คงที่อยู่เสมอๆ แต่ถ้าหากเราปล่อยปละละเลย ไม่รักษาล่ะ จะเกิดโรคแทรกซ้อนอะไรกับร่างกายเราบ้าง มาดูกันเลย 1. โรคหลอดเลือดสมอง เนื่องจากความผิดปกติของหลอดเลือดที่ไปเลี้ยงอวัยวะต่างๆ อาจทำให้เกิดการขาดเลือดไปเลี้ยงสมอง และทำให้เซลล์สมองตายได้ ส่งผลให้มีอาการชาครึ่งซีก พูดไม่ชัด ปวดศีรษะ ตามัว อาจถึงขั้นหมดสติและเป็นอัมพาตได้ โรคที่ 2 โรคเบาหวานขึ้นจอประสาทตา น้ำตาลในเลือดสูง อาจทำให้จอประสาทตาเสื่อมลงจากการขาดเลือด ส่งผลให้ตามัว มองไม่ชัด หากอาการหนักเข้า ผู้ป่วยจะมีภาวะตาบอดในที่สุด โรคที่ 3 ไตวายเรื้อรัง เพราะว่าไตมีหน้าที่กรองของเสียในร่างกาย หากมีค่าน้ำตาลสูง จะทำให้ไตทำงานหนักอยู่ตลอดเวลา จนทำให้ไตเสื่อม และถูกทำลายอย่างถาวร ไม่สามารถรักษาได้ ทำให้มีอาการอ่อนเพลีย เวียนหัว มีของเสียสะสมในร่างกาย หัวใจเต้น อาจมีการเต้นที่ผิดจังหวะ จนอาจถึงขั้นหมดสติ และเสียชีวิตได้เลยทีเดียว นอกจากนี้ยังมีความเสี่ยงที่เลือดจะไม่ไปเลี้ยงเท้า หากเกิดแผลที่เท้าจนเกิดการอักเสบ และหายยาก หากมีการติดเชื้อที่รุนแรง หมออาจต้องทำการรักษาด้วยการตัดเท้าหรือขาออกกันเลยทีเดียว โรคเบาหวานรู้ก่อน ป้องกันก่อน ก็หายก่อน เพียงรู้และเข้าใจ โรคภัยก็ไม่ถามหา
และอย่าลืมกดติดตามช่องของเราไว้ เพื่อคุณผู้ชมจะได้ไม่พลาดสาระดีๆแบบนี้ และเราจะมีสุขภาพที่ดีไปด้วยกันครับ